แม่นบ่
สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่อง4หนุ่มคุมเซิง นะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิงฟาร์มงัวนะครับ มาพ่นยามาเบิงฟาร์มงัวผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่น้องมาเบิงผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงงัวนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศคอกงัวฟาร์มงัวของเพิ่นครับ
นี่มาพร้อมตัวนี้ระวังนะตัว
พี่น้องครับ อันนี้หมออันข้อใหญ่นะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเพิ่นเอามื้อนี้เฮามาอย่างครับหมออัน
อ๋อมื้อนี้มาฉีดยาฆ่าเชื้อครับ
ฉีดยาฆ่าเชื้ออยู่หม่องใดครับอยู่หม่องใดครับนี่
ในพื้นที่เสี่ยงของ ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาอินแปงครับบ้านนาโกนาอินแปงตำบลขมิ้นครับ พอดีคอกนี้เพิ่น ซื้องัวมาเลี้ยงใหม่ ก็เลยมาฉีดยาฆ่าเชื้อจักหน่อยครับ
ครับมาเบิ่งอีกคอกนึงนะครับ
แพทย์ของปีนี้
ครับ
จะให้ความสำคัญเฉพาะ ทุกคอกกันล่ะแต่ว่าอาจ
เบิ่งครับมาเบิ่งบรรยากาศคอกเพิ่นงัวเพิ่นโอ้มีแต่งัวงามๆนะครับพี่น้องครับ ดูนะครับงัวเพิ่นครับ นะครับ โอ้งัวงามครับเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดครับเฮ็ดคอกง่ายๆนะครับ ครับมาครับไปเบิ่งครับ ครับ เพิ่นครับงัวเพิ่นครับ โอ้งัวงามครับนี่แต่ตัวงามๆพี่น้องครับแดง บ่ให้ว่าครับคุณนะ คุณครับมันจะเฮ็ดคอกเพิ่นก็เฮ็ดหมองห้างกินหญ้ากับใส่ไม้นะครับเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด
นี่สิใส่น้ำนะ สิ
เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้คุณนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับแดงอีดีนะครับเบิ่งนะครับ คุณนะโอ้มันจะตกงามๆงัวเพิ่นครับ เบิ่งครับ เบิ่งงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามมันสิมืดจักหน่อยนะครับ
เนี่ยสาวข้างในมีแต่ตัวงามสามตัว
เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยสีนี่แดงเม็ดมะขามไม่ดีครับ ว่าให้ว่าเลยครับ
ใส่แม่ที่ตำรวจเขาไม่ขอ
คุณครับเพิ่นคอกเพิ่นห้างกินหญ้าครับผู้ใดเสียเป็น ตัวอย่างนะครับก็เฮ็ดง่ายๆนะครับลงทุนบ่หลายนะครับ ฟ้าคอกเพิ่นเบิ่งพี่น้องครับแต่ว่างัวนี่งามอีหลีครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับงัวเพิ่นโอ้งามงามครับเป็นตัวงามๆ คุณครับ โอ้ยแดงอีหลีครับแดงจึ้งคือ แดงจนแสบตา พี่น้องครับ เบิ่งงัวเพิ่นครับ โอ้งัวงามอีหลีครับ เบิ่งครับ พี่น้องครับมีแต่ตัวงามๆครับงัวคนครับ คนนะครับ โอ้งัวงามอีหลีครับสามตัวเบิ่งครับพี่น้องครับ คนนะ บ่ย่านกล้องผมโอ้หูอยู่ เบิ่งพี่น้องครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ยเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่เพิ่นบ่อยู่ดอกเพิ่นไปไสนะครับ เบิ่งนะครับ แล้วก็สิเลี้ยงขายนะครับขายทุกตัวนะครับ เลี้ยงขายแล้วเมื่อนั้นก็คุยกันอยู่ครับ คุณนะครับงัวเพิ่นนี่ในตัวงามๆครับโอ้แดงจึงคืง
062 062เบอร์โทรกัน
เบอร์โทรเพิ่นเบอร์นะครับ
062
062
121
121
2377
2377นะครับเบอร์ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่กอบ
นะครับเบอร์ผู้ใหญ่กอบนะครับ พี่น้องสนใจ
กินแล้วกินแล้ว
นะครับ
กินไหม
เนี่ยสนใจนะครับอยากซื้อนะครับเพิ่นขายทุกตัวแล้วงัวเพิ่นเลี้ยงขายแล้วเพิ่นว่านะครับ เบิ่งครับ โทรมาหาเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับใหญ่ดีนะงัวเพิ่นสูงนะครับ ตัวนี้ครับโอ้ยเบิ่งนะครับตัวนี้ครับมากใหญ่เลยครับ คุณนะ เบิ่งครับ งัวใหญ่แดงอีหลีครับคุณนะโอ้ยสูงแข้งขาใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ งัวเพิ่นครับ
ขายก็ขายได้ก็แรกครับ
ขายเพิ่นขายอยู่แล้วครับ เลี้ยงขายขายทุกตัวนะครับถ้าสนใจก็โทรมาคุยเพิ่นได้นะครับ นะ เนี่ยหมออ่านมากับผสมให้เรียบร้อยหมดแล้วครับทุกตัว นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ
น้องพวก
เบิ่งครับ แดงอีหลีครับแดงอีหลีโอ้เป็นแต่ คุณนะครับ เบิ่งคอกคนก็บ่ได้เฮ็ดยากนะครับเฮ็ดธรรมดานี่แหละครับแต่ว่างัวเพิ่นเนี่ยโอ้เกินคอก นะครับ
ในนั่งในรถ เดี๋ยวปล่อยมันหลอมตัวมันหลอมหัว
พุ่นครับ สิมืดจังหน่อยครับพุ่นนะ โอ้ย ครับครับสนใจก็โทรมาสอบถามเอาครับเพิ่นขายอยู่แล้วครับขายทุกตัว ขายได้ราคาเพิ่นก็ขายครับพุ่นนะ ตัวใหญ่อีหลีครับ พุ่นครับตัวนั้นก็แห้งใหญ่หนาปื๊ดตัวนะครับสีนี่ เม็ดมะขามอีหลีครับพุ่น
มาใส่กระแทน
เบิ่งครับ
ตั้ง
มีงัวอยู่8-9 ตัวครับคอกเพิ่นนี่ก็โอ้จะตัวงามๆครับ คอกนะครับเบิ่งบรรยากาศเบิ่งคอก เลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างเพิ่นเบิ่งคอกเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด ไอ้ ราคาแพงนี่นะครับเพิ่นก็เอาไม้ธรรมดานี่นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งงัวเพิ่นเนี่ยเบิ่งนะครับโอ้เพิ่นนะครับ หนาหนังหนาซาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่นะครับสี แดงเม็ดมะขามเลยครับแดงจนแสบตาครับถ้าออกแดดเนี่ยคงสีแดง เบิ่งครับ งัวเพิ่นครับ สูงในวัน150ขึ้นหมดแล้วครับนี่ เกือบท่วมหัวผมครับผมสูง170ครับเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งนี่ครับบรรยากาศเพิ่นผมสิถ่ายทุกซอกทุกมุมบรรยากาศนะครับเบิ่งตัวน้อยๆนะครับเบิ่งแม่น้อยครับโอ้แดงอีดีครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับนี่ครับ งามอีหลีครับแดงมึงนะครับแข้งขาเนี่ยโอ้ใหญ่อีหลีครับคุณนะครับ เบิ่งครับยาว นะครับ เบิ่ง บรรยากาศคอกเพิ่นก็บ่ นะครับห้างกินหญ้าเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเด้อครับนี่ นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ เบิ่งนะครับเพิ่น
10 บาทแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงงัวนะครับถ้ามีใจรัก นะครับ ก็เลี้ยงได้ผู้ใดก็เลี้ยงได้นะครับเกษตรกรมือใหม่ก็เลี้ยงได้นะครับ กับทีมงานนะครับสี่หนุ่มคุมเซิงนะครับเพิ่นก็มา ทำภารกิจนะครับ ฉีดยานะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศครับ นี่จานป๊อกคนโก้นะครับนี่อันนี้บ่าวเต้ย กับทีมงานนะครับ อันนี้จานเมยคุมเซิงนะครับนี่ เบิ่งครับ เพิ่นก็เฮ็ดหม่องให้หน้าเพิ่นได้ครับในบรรยากาศ
เอาตัวไหนล่ะ โอ้ยมันบ่อยู่ต้อง
เบิ่งพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ